สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับผมตอนนี้นะครับ แมกกาบี้นะครับก็อยู่ที่หลักกิโลเฮียนนะครับ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ฝนจะตกนะฮะ แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าอ่ะตกไปแล้วนะครับ ทุกคนนะต้องหนีฝนนะ วันนี้นะครับก็เลยคลิปน้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ บรรยากาศที่หลักกิโลเฮียนนะครับ ก็ยังมีผู้คนนะครับ มากราบไหว้กันอยู่ ถึงแม้ว่า ฟ้าฝนจะไม่เต็มใจนะแต่ก็โอเคนะครับ ก็ยังศรัทธา
ก็จะได้
นะครับของ
ตรงกับเลขที่คุณยาย
หลักกิโลเฮียนนะครับ นี่ครับ
จะ ตรงกันไหม
ศาลหลักกิโลนะ
เป็นเรื่องราว
ตาจันตาเซแล้วก็ยายมีนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นจำลองนะครับ
หวย สามตัวแล้วก็
อ้าวนะครับ ปักหรือยังครับผมเดี๋ยวรอลุ้นด้วย
ไปกวักมือเรียกให้มา รับโชค
นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขทูปกันนะครับผม
7 9 7 9
อยู่อุทัยนี่อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอ๋ออยู่ในเมืองเลยนะครับผม นะครับไกลนะเนี่ย
7 9
อ่ะก็โอเคเนาะนะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขด้วยกันนะครับ
แล้วมาดูเลข
ยังไงนะฝนอย่าเพิ่งตกตอนนี้เด้อนะฮะลมมาได้นะฮะอย่าเพิ่งตกนะครับ
ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ นะครับ ยังไงก็ให้เขาเล่นลุ้นเลขทูบก่อนนะครับ ให้เห็นเลขทูบก่อนนะฮะ
ให้กำลังใจคุณยายมากเลย
ให้เขาติดต่ออาจารย์ป้อมจะเอาตังค์มามอบให้เขา
เอาละครับ จุดนะฮะ ได้ไหมครับถ้าไม่ได้ก็ตะเกียงก็ได้ครับ
7เอา
อยู่ไกลกัน
<laughs> อยู่มันดับครับ ลมแรงซะด้วยนะครับทุกคน ลมแรงแรง อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับ เลขทูปด้วยกันนะฮะ ตอนนี้จำนวนรถที่จอดก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะครับ ลมแรงนะ คือตรงเนี้ยมันยังไม่มีแบบศาลาหรืออะไรสักที่หนึ่งที่ เอาไว้หลับสำหรับหลบฝนหลบแดดนะ ก็จะมีตัวตรงนี้นะครับ ก็มีจุดนี้จุดเดียวนะครับ ที่สร้างเอาไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ ก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าข้างหลังน่ะคือจอดรถได้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็คือจะมาจอดตรง ถนนนะครับนะฮะตรงถนน
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเด้อ พี่ แล้ว คนนั้นน่ะ เขายังไม่กลับมาเขามีเบอร์โทร นั่นแหละฝากไว้กับผมก็ได้12,000ไม่เป็นไรครับ
อาจารย์ป้อมแล้ว อาจารย์ป้อมยังไม่กลับ
ฝากไว้กับผมก็ได้ครับ12,000 20,000ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะบอกอาจารย์ว่าเขาฝากให้พอ200เอง
<laughs> <laughs> คือกัน
ไม่เป็นไรผมรับผ่านครับ
<laughs>
ผู้ใดผู้เพิ่นรับจังหวะ
หน้าแล้ว
รับผ่านผมรับผ่าน
อืม
ก็อยากแม่ก็อยากเห็นแล้ว
เพิ่นมาแล้วบอก
อ่า
มาวันที่30
บ่แม่นผู้เพิ่นมา
แล้วเมื่อวันอาทิตย์
อ้าวนะครับ จัด
คนที่เฮ็ดนี่นะ
ชุด ไหว้นะครับ ก็มีกล้วยด้วยนะครับผม
เลขให้
อืม
แล้วบอกเลข
อ๋อแต่น่ะหนูบ่ได้ได้นำเลา
แม่เบิ่งคลิปแต่เบิ่งคลิปแต่อามนมอามเบิ่งคลิปคนสุรินทร์ทีวีแล้ว
อ๋อ ดูคลิปเอา
ไม่ยิ่งอีกคนนึงคือหยังวะ
หนูไม่ได้ได้กับคลิปมาแต่คนที่ว่าเขาสร้างนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้
แม่เบิ่งในคลิปเด้
อืม นี่ไง
คือหยัง
ขายพวงมาลัย
ที่เขาทำนี่นะทำศาล
ต้องไปถามครับ ว่าใช่
37
ต้องถามเจ้าของที่คือขายคนขายพวงมาลัยครับ
เพราะว่า เราได้ที่เสานั่นตอนที่เขา
อืม อ๋อ
ถ่ายรูปเสาว่าโอ๊ยทำไมมันพังหมดอย่างนี้ทำไมเขามารื้อพังหมดอะไรอย่างนี้
อ่า อืม
เหลือแต่เสานั่นก็เห็นเลขที่เสานั่นไม่ได้เห็นกับคนไงไม่ได้เอากับคนแล้วเราก็เห็นเลขที่เสาก็เลยจับไปซื้อแต่ก็ซื้อไม่เยอะไง
ครับ อ่า โอเค ครับผม อืม
ซื้อที่20
เนี่ยต้องถามดูนะครับ เอาละครับนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันขึ้นไหม หรือว่ายังเพิ่งไหม้ <laughs> ยังเพิ่งไหม้ฮะ เดี๋ยวลมแรงงี้ไหม้เร็วอยู่หรอกนะ นะเพราะลมมันพัดแรงอยู่ มันก็เร่งให้ธูปไหม้เร็วอยู่ อ่ะครับผมวันนี้นะครับ บรรยากาศล่าสุดเนาะนะครับ ก็ยังมีผู้คนนะครับมาทยอยมาเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ น่าจะไปเยอะช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับผม แล้วก็วันที่1เนี่ยเป็นวันลุ้นเลยนะครับ เป็นวันลุ้นเลขเลยว่าตกลงแล้วเลขออกตัวไหนกันแน่นะวันนั้นแหละ จะมีเฮนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้ามีคนถูกก็ต้องรอดูวันที่2ที่3ต่อๆไปว่ามีใครมาแก้บนหรือเปล่านะฮะ ก็มาดูนะครับ งวดนี้จะมีรถแห่ไหมฮะ <laughs> ถ้าเขาถูกรางวัลใหญ่ถ้าเขาบนรถแห่ก็น่าจะมีรถแห่นะฮะ ครึ้มจังเลย FC นะผมก็กลัวมันจะตกอีกรอบ ถ้าตกอีกรอบนี่คือคนหายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น สถานที่กลางแจ้งนะฮะ มันไม่มีหลังคาไม่มีโดมนะ
มันลื่นตกไป
ก็รอให้คนที่แบบเขาได้โชคได้ลาภอะเนาะนะครับ
ลื่นตก
ถ้ามีจิตศรัทธานะครับ สร้างโดมสักหลังนึง เอาไว้หลบฝนหลบแดดเนาะนะครับ ก็จะดีมากๆเลย
นัดกันนิดนึง กดพื้นนิดนึงนี่ตัวที่สอง
เอ้ยแปดห้าแล้วเว้ยไหม
นะ
ตอนนี้พี่อ๋อรุ่นเลขอยู่นะครับ <laughs> ตรงไหนกันเนี่ย
8 3 8เอา
อ้าว เดี๋ยวลุ้นตามนะฮะ ตรงไหนเนาะ
8 3 8
พี่อ๋อตรงไหนอ่ะ โอ้โห <laughs> อยู่ตรงแก้วมังกร
แกไปตั้งตรงไหน
ผมก็เอ๊ะส่องมะพร้าวไม่เจอนะครับไปอยู่แก้วมังกรนู่นนะครับ
อ๋อ
เอามาสองตัวนะครับเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เมื่อโทรศัพท์ใหม่ด้วยเว้ย
<laughs> เอานะครับรอลุ้นรอลุ้น
ข่อยลืมหอดโทรศัพท์อยู่บนนอน
เดี๋ยวเราจะดูเลขตรงพี่อ๋อด้วยนะครับแล้วก็มาดูเลขธูปฝั่งนี้นะครับที่มาจากอุทัยธานีนะแล้วก็ลุ้นสองที่เลยนะครับ เผื่อ FC ได้เห็นแล้วก็ซื้อตามนะครับผม เพราะว่าที่นี่นะครับจากจังหวัดต่างๆที่ FC อยู่เนี่ยมันไกลกันนะครับผม ถ้าใครอยู่สุรินทร์ก็ยังถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าอยู่จังหวัดเดียวกันนะถ้าเกิดว่าต่างจังหวัดยังไงก็ไกลครับ FC นะครับ
บานแม่มามันก็บ่ตามข่อยนี่อ๋อพ่อข่อยบ่ถือโตโตข่อยถือโต บานนี้บานนี้เห็นอยู่ไสมาก็กูก็ย่างงงๆมากูนี่ล่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นบรรยากาศนะ FC นะ
อีหลาก็มันถูกเนี่ยไปหาพ่อเด้อว่าซั่นอยู่หลักกิโลว่าซั่นเราบอก พ่ออยู่หลักกิโล
การจุดธูปนั้นนะครับใช้เวลานะครับใช้เวลาใน FC นะประมาณสัก5 นาที หรือ10 นาทีนะประมาณนี้ครับมันแล้วแต่ครับว่ามันจะไหม้เร็วหรือไม่เร็วนะ ถ้าไหม้เร็วเนี่ยก็แป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5 นาที ถ้ามันช้านี่ก็ เกือบ10 นาทีนะ บางทีเจอธูปที่มีความชื้นเนี่ยนะครับก็จะ ไหม้ช้ามากๆนะครับ ตรงนี้คนก็มาเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเลขกันนะ FC นะครับ แต่ละคลิปก็จะมีเลขให้ลุ้นกันนะครับ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วแต่จะชอบเลยว่าชอบ ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
เพราะว่า คนก็ว่าเฮาเป็นผีบ้า เอาเป็นผีบ้าล่ะเขาว่า
ตอนนี้นะครับก็มาสองตัวแล้ว เดี๋ยวผมรอให้ธูปน่ะมันไหม้จนถึงสามตัวก่อนนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาหรือยังครับเลขจากอุทัยนะครับ ฮะ ทักตัวยังไม่ออกเลยเหรอ
ออกแปดสามแพร่งมาเลย
โอเคนะครับ ออกมาแล้ว แต่รอก่อนนะฮะ ไม่ช้าเหลือเกินนะฮะ รอลุ้น รอลุ้น <laughs>
ผมไปลุ้นให้กันเลยนะครับ
เอาแล้วครับ ตอนนี้พี่อ๋อลนแล้วนะฮะ ดูสิ มันลุ้นเลขกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขคุณป้าชัดๆ สักครั้งหนึ่งนะครับ บนลูกแก้วมังกรนะ 385 นะ FC ตามนี้นะ 385 นะครับ เลขของคุณป้าที่ได้จุดเอาไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขนะครับ ที่อุทัยกันนะครับ แต่คราวนี้มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะ FC นะ ธูปกำลังไหม้อยู่นะครับ ก็ธูปมันไหม้ช้าครับตัวนี้ เอาละครับ FC ครับ มาลุ้นเลขที่อุทัยกันนะครับ 89 นะครับผม กับ 86 นะฮะ ถ้ากลับกันก็ตัวเดียวกันนะฮะ เอานะครับ อีกตัวหนึ่งไม่อยากไหม้นะฮะ
899 มีแปด มีเก้า
อันนู้นก็ 89
ก็สรุปนะครับ ให้เห็นสองตัวนะ 89 นะครับ แล้วก็ 86 นะ FC นะครับ ชอบเลขไหนก็ซื้อตามกันได้นะครับทุกคน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บัตเตอร์ฟลายนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ